สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับพบกับซอติดปั่นกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันในเกม Egypt Book นั่นเองนะ วันนี้นะคะซอเราจะไป bet ที่ 10 นะ แล้วก็ซื้อ future ไป 750 นั่นเองนะคะ เราจะเลือกโบนัสนะคะ เป็นตัวเลือกลี้ลับเนาะ มาลุ้นกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะได้หมุนฟรีกี่รอบแล้วก็ตัวคูณเท่าไหร่ เราได้หมุนฟรีทั้งหมด 15 รอบนะคะ แล้วก็ตัวคูณเริ่มต้นที่คูณ 5 นั่นเองนะ มาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้นะคะ Egypt Book ของเรานะคะ จะ ได้ทุนคืนหรือเปล่าหรือว่าขาดทุนนะคะ นางเสกแล้วนะคะ ได้มา 60 ค่ะ เสกอีกไหมรอบนี้ ไม่เสกแล้วนะคะ ไปกันต่อ ได้มาอีก 60 ค่ะ ตัวคูณคูณ 7 แล้วนะคะ ตอนนี้เหลืออีก 10 รอบ เหลืออีก 8 รอบค่ะ เหลืออีก 7 รอบนะคะ เราได้มาแค่ 148 เท่านั้นเองเนาะ เหลืออีก 5 รอบสุดท้ายนะคะ มาลุ้นไปพร้อมกันเลยนะคะ ว่าจะได้หรือเปล่านะ ได้มาอีก 176 ค่ะ เราได้รางวัลนะคะ หมุนฟรีนะคะ อีก 5 รอบนะทุกคน เมื่อกี้นะคะ scatter ของเรามา 3 ตัวนะคะ ทำให้เราได้ หมุนฟรีเพิ่มนะ ได้มาอีก 103 บาทค่ะ แล้วก็มาอีก 60 เหลืออีก 7 รอบสุดท้ายนะคะ เหลืออีก 5 รอบค่ะ ตอนนี้นะคะ ตัวคูณของเรานะคะ คูณ 11 นะ ได้มาอีก 66 ค่ะ แล้วก็มาอีก 36 นะคะ เหลืออีก 3 รอบสุดท้ายเนาะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราได้ทุนคืนแล้วนะ ยังไม่เห็นกำไรนะทุกคนค่ะ เหลืออีก 3 รอบนะคะ มาลุ้นกันว่าจะได้ไปเท่าไหร่นะคะ ถ้าแตกใหญ่นะคะ เราก็จะได้กำไรอยู่นะ ตอนนี้นะคะ ได้มา 297 ค่ะ ไปกันอีก 2 รอบสุดท้ายนะคะ ตัวคูณของเรานะคะ คูณ 15 นะ ตอนนี้ได้มาอีก 30 ค่ะ กำไรเรามาแล้วนะคะ แต่ยังมาน้อยอยู่นะ เหลือรอบสุดท้ายค่ะ เราได้หมุนไปทั้งหมด 20 รอบนะทุกคนค่ะ ได้เงินรางวัลรวมมา 870 บาทนะคะ เท่ากับกำไรเราประมาณ 100 บาทเท่านั้นเองนะคะ สำหรับรอบแรกเนาะ ไปกันต่อค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ ก็ไปกันต่ออีก 1 รอบนะคะ รอบนี้ก็ bet เท่าเดิมนะ ซื้อ future เหมือนเดิม ตัวเลือกลี้ลับเหมือนเดิมนะคะ เราได้หมุนทั้งหมด 10 รอบนะ แล้วก็ตัวคูณเริ่มต้นที่คูณ 10 มาค่ะ รอบนี้นะคะ ตัวคูณเรานะคะ เริ่มต้นเยอะนะคะ แต่ว่า หมุนฟรีก็น้อยอยู่นะ 10 รอบนะ เสกแล้วค่ะทุกคน ได้ไหม ได้มา 40 ค่ะ เสกอีกแล้วนะคะ ได้มาอีก 33 ค่ะ วายมา 2 ตัวนะคะ แตกไปอีก 660 นั่นเองนะ เสกอีก 1 นะคะ ได้เงินรางวัลก้อนโตนะทุกคน จะได้ไปเท่าไหร่นะทุกคนค่ะ ได้เป็นรางวัลเมกะแล้วค่ะ ได้ไปเท่าไหร่นะรอบนี้ ได้เป็นรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์แล้วนะคะ เราได้ไป 733 นะคะท่านทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็ใกล้จะได้ทุนคืนแล้วนะคะ แล้วก็มาอีก 468 ค่ะ เดี๋ยวมาสรุปกันอีกทีท้ายคลิปนะคะ ว่าเราได้ไปเท่าไหร่เนาะสำหรับรอบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราได้ทุนคืนแล้วนะคะ แล้วก็ได้กำไรด้วยนะคะ เดี๋ยวก็ท้ายคลิปนะคะ สรุปอีกทีนึงเนาะ ตอนนี้นะคะเราได้เงินรางวัลระดับเมกะนะคะ ได้ไป 468 ค่ะ เหลืออีก 5 รอบนะคะ กับตัวคูณคูณ 14 นะคะ ได้มา 329 ค่ะ มาอีก 300 ค่ะ เราได้เงินรางวัลก้อนโตนะทุกคน ได้ไปเท่าไหร่ 300 แล้ว ตอนนี้รางวัลเป็นเมกะแล้วนะคะ 500 มาค่ะทุกคน รางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์แล้วนะคะ ได้ไป 629 ค่ะ เหลือหมุนอีก 4 รอบสุดท้ายนะ อีก 3 รอบค่ะ ได้มาอีก 32 บาท เหลืออีก 2 รอบ เหลืออีก 1 รอบนะคะ รอบสุดท้ายแล้วนะทุกคน โอ้โห รอบนี้นะคะ เราได้หมุนไปทั้งหมด 10 รอบนะคะ ได้เงินรางวัลรวมมา 1,862 บาทนะคะ เท่ากับเราได้กำไรรอบนี้นะคะ ประมาณ 1,000 บาทเลยนะทุกคนค่ะ ก็วันนี้นะคะ อาซอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบายค่ะ